สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับ Profit Pattern Ep 15 นะครับ ชื่อของ Pattern นี้ชื่อว่า BOS บวก RTO BOS ก็คือ Break of Structure นะครับ RTO ก็คือ Return to Original หรือว่ากลับมาในจุดเริ่มต้น ลักษณะของ Pattern นี้คือเพื่อนๆเจอ Swing Low Swing High ที่มีการ break ก่อนหน้า สมมติ Swing High ที่ถูก break มาแล้ว 2 ครั้ง 1 ครั้ง นี่คือมี break swing high 2 ครั้ง นี่คือ BOS break swing high ไปแล้ว 1 ครั้ง ตรงนี้มี break swing high ใช่ไหมครับ นี่ break swing high ครั้งที่ 2 ก็ BOS แบบนี้ครับ BOS break swing low 1 ครั้ง break swing low ครั้งที่ 2 คือ BOS โอเคนะครับ อันนี้ง่ายๆเนาะ นี่คือ BOS RTO ก็คือมีการย่อกลับมาทดสอบในจุดที่ก่อนที่มันจะ break ราคา break ตรงนี้แล้วก็ย่อกลับมาทดสอบ โอเคนะครับ เรามาดูตัวอย่างกัน break ครั้งที่ 1 break ครั้งที่ 2 break low ครั้งที่ 2 เราเรียกว่า BOS นะครับ BOS break of structure แล้วราคาก็ย่อกลับไปที่จุดเริ่มต้น ก่อนที่จะมีการ break swing low ตัวนี้ swing high ตัวนี้เป็นตัวดันราคาลงมา ราคาก็ย่อกลับไปที่จุดเริ่มต้น ตรงจุดเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆอาจใช้เป็นความรู้เรื่องโซนก็ได้ demand supply zone หรือ order block ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนเลย เมื่อราคาย่อกลับไปเพื่อนๆก็ตั้ง sell limit แล้วก็ stop loss อยู่เหนือโซนอย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ง่ายๆเนาะง่ายๆ หรือถ้าเพื่อนมองว่าจุดนี้คือจุดเริ่มต้นโอเค เพื่อนตั้งที่ swing low และจุดเข้าอยู่ที่ด้านล่างโซนแบบนี้ก็ได้ครับ เลือกได้เนาะแล้วราคาก็วิ่งไป take profit ที่ 2R 3R เป็นอย่างต่ำมากกว่านี้ก็ได้ครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ break swing high break swing high หลายครั้งละ break swing high อีกครั้งเราเรียกว่า BOS โอเคนะครับ BOS เรารอราคาย่อกลับมาที่จุดเริ่มต้นที่ low ที่ดันราคาขึ้นไป เป็น swing low ตัวนี้ที่ดันราคาขึ้นไปโอเคนะครับ ตั้ง buy limit ไว้เหนือโซน และ stop loss อยู่ต่ำกว่าโซนหรือ swing low ก่อนหน้านี้ก็ได้ครับ ราคาก็วิ่งขึ้นไป อีกครั้ง ราคา break high ก่อนหน้านี่คือครั้งที่ 1 จริงๆ ราคา break high ไปแล้วนะครับ ราคา break high ครั้งที่ 2 ไม่มี break low เนาะที่สำคัญต้องไม่มี break low ครับ เราจะ BOS ที่ swing high ก็ต้องดูว่ามี break low ไหม ถ้ามี break low ไม่เอานะครับ break high ครั้งที่ 2 BOS หลังจาก break high แล้วราคาย้อนกลับมา RTO นะครับ เราตั้งครับ buy limit อยู่ที่โซน เหนือโซน แล้วก็ stop loss ก็อยู่ที่ swing low ก่อนหน้าก็ได้ครับ หรือใต้ต่ำกว่าโซนนิดหน่อย แบบนี้ก็ได้ครับ แล้วราคาก็วิ่งกลับขึ้นไป นี่คือ BOS บวก RTO ง่ายไหมครับ ง่ายเนาะ Break high break high มาหลายครั้งละ 1 2 3 break high หลายครั้งละ ตัวนี้คือ BOS โอเคไหมครับ ตรงนี้คือ BOS หลังจาก BOS เราก็จะรอราคาย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นก็คือโซน โอเคนะครับ จะโซนหรือว่าจะเป็น swing low ก่อนหน้าก็ได้ เพื่อนๆตั้งเลยครับ buy limit เหนือโซนแล้วก็ swing low ก่อนหน้า อย่างนี้ก็ได้ครับ take profit เกือบถึง 2 เนาะ แต่ไม่ถึง 2 อันนี้อาจจะแพ้หรือเสมอ ถ้าเพื่อนมีความรู้เรื่อง trailing stop ก็เสมอไปครับ break high ครั้งที่ 1 break high ครั้งที่ 2 เป็น BOS นะครับ BOS เรารอราคาย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้น low ที่ดันให้ break high ขึ้นไป เพื่อนๆตั้ง buy limit ไว้เหนือโซนนะครับ แล้วก็ stop loss อยู่ด้านล่าง โอเคนะ ตัวนี้คือ stop loss จุดเข้าคือจุดนี้ และราคาก็วิ่งกลับขึ้นไปที่ 2R 3R 4R เทรดนี้ชนะไปนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ย้ำอีกครั้ง กลยุทธ์นี้ pattern นี้ชื่อว่า BOS บวก RTO ผมแนะนำให้เทรดใน time frame 1 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมง คู่เงินคู่ไหนก็ได้ครับ ผมเทรดทองคำนะครับ XAU USD สิ่งที่ผมอยากย้ำคือ เพื่อนๆต้อง back test ให้เกิดความมั่นใจ และก็ยอมรับผลลัพธ์ได้แล้ว จึงนำไปเทรดจริง ระบบนี้มีแพ้มีชนะขึ้นอยู่กับสภาพตลาดณเวลานั้นๆ ขอให้เพื่อนๆเข้าใจตรงกัน ไม่ต้องมาหาว่าเฮ้ยทำไมผมโชว์แต่อันชนะไม่ใช่นะครับ มีแพ้มีชนะ แต่ว่าที่ทำให้เพื่อนดูตอนชนะเนี่ย เพื่อนจะได้เข้าใจว่า pattern เนี่ยมันทำงานยังไง ที่สำคัญทำไงให้มัน work ระบบนี้มันจะ work ก็ต่อเมื่อ เพื่อนๆใช้งานระบบนี้ร่วมกับ Money Management ที่ดี จิตวิทยาการเทรดที่ดี เพื่อนๆมีกำไรแน่นอนครับ ก็จบลงแล้วครับสำหรับ Profit Pattern ใน EP ที่ 15 พบกันใหม่ใน EP 16 ครับ สวัสดีครับ